BMW เปิดตัวรถไฟฟ้า วิ่งได้ไกลสุด 590 กิโลเมตร สวัสดีครับพี่น้องชาว Easy Car วันนี้ชาว Easy Car จะพาทุกท่านไปชม การเปิดตัวรถไฟฟ้าของค่ายยักษ์ใหญ่นะครับ BMW ก็มาเล่นในตลาดนี้ด้วย นั่นก็คือเจ้า BMW i4 นะครับที่สามารถวิ่งได้ไกลถึง 590 กิโลเมตร แต่ก่อนที่จะไปรับชมนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ให้พี่น้องชาว Easy Car ช่วยกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปนะครับผม เปิดตัวกันมาแล้วนะครับ อย่างเป็นทางการในวันที่ 17 ที่ผ่านมานี้นะครับสำหรับ BMW เผยโฉมรถไฟฟ้า ตามต้นแบบนะครับ เจ้า BMW i4 ที่สามารถชาร์จครั้งเดียววิ่งได้ถึง 590 กิโลเมตรหรือเกือบ 600 กิโลเมตรนั่นเองนะครับ ด้วยอัตราการเร่งเนี่ย0ถึง100 อยู่ที่ 4 วินาทีนะครับ ก็ถือว่าสุดยอดมากๆสำหรับค่ายจากเยอรมนี ตลาดรถไฟฟ้านะครับ ตอนนี้มีการแข่งขันสูงมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นค่ายเล็กค่ายใหญ่ก็ต้องมาจับตลาดนี้กันหมดแล้วนะครับ ใครช้าไม่ได้แล้วใครมาก่อนได้เปรียบนะครับผม คาดกันว่านะครับทาง BMW จะปล่อยรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ของค่ายนะครับ หรือเจ้า BMW i4 เนี่ยเข้าสู่ตลาดในปี 2021 นี้ โดยดีไซน์ของ BMW i4 นี้นะครับก็จะเป็นรถสไตล์คูเป้นะครับ และก็เป็นรถไฟฟ้าแบบเต็มรูปแบบ 4 ประตูของค่าย BMW ซึ่งในงานเปิดตัววันที่ 17 ที่ผ่านมานะครับ ก็จะมีออกมาให้ทางผู้บริโภคได้จับจองกันถึง 3 เจนนะครับ ก็จะมีเจ้า eDrive 35 eDrive 40 และก็เป็น M50 นะครับ โดยเจ้ารถไฟฟ้านี้นะครับ BM แจ้งออกมาว่าจะเน้นกลุ่มเป้าหมายทุกกลุ่มเป้าหมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนที่ชื่นชอบความเร็ว หรือว่าคนที่ชื่นชอบ แรงม้า หรือคนที่ชื่นชอบระยะทางก็สามารถเลือกได้กับเจ้า BMW i4 นะครับ Gen Coupe นี้นะครับ ส่วนสเปคตัวท็อปก็แน่นอนนะครับ ยังไงก็ต้องดีที่สุดนะครับ ก็คือแรงม้าของตัวท็อปเนี่ยจะอยู่ที่ 530 แรงม้านะครับ แล้วก็สามารถทำความเร็วจาก 0 ถึง 100 เนี่ยอยู่ที่ 4 วินาที ทางที่ทาง BMW ได้เคลมไว้นะครับ และก็สามารถวิ่งได้ไกลสุดอยู่ที่ 590 กิโลเมตรนะครับ ส่วนทางด้านสเปคเจาะลึกจริง ๆ นะครับ เดี๋ยวรอทาง BMW Thailand เปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับ เดี๋ยวทางชาว Easy Car นะครับ จะนำมาเสนอให้พี่น้องชาว Easy Car ได้ชมแน่นอน เห็นรูปลักษณ์กันแล้วเป็นยังไงบ้างครับ พี่น้องชาว Easy Car ตอนนี้นะครับ รถยนต์ไฟฟ้าไม่ว่าจะเป็นค่ายไหนเปิดหน้าค่อยๆ ทยอยกันเปิดตัวมานะครับ ก็เป็นผลดีของผู้บริโภคนะครับ ก็ถ้ามีข่าวสารดีๆ อะไรของรุ่นใหม่ๆออกมาชาว Easy Car ก็จะได้เห็นเป็นคนแรกๆนะครับ สวยไม่สวยยังไง หรือว่าชอบไม่ชอบยังไง พี่น้องชาว Easy Car คอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างได้เหมือนเดิมนะครับ ส่วนคลิปหน้าชาว Easy Car จะพาทุกท่านไปชมรถยนต์รุ่นไหนของค่ายอะไรนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่ง แจ้งเตือนทิ้งไว้ด้วยนะครับผมเพื่อเวลาชาว Easy Car ลงคลิปจะได้เห็นเป็นคนแรกๆนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ